เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เลยนั่นเองพวกผมอีกแล้ว Dynamic เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีข่าวว่า Ubisoft เนี่ยได้ทำการฟ้องร้อง Google และ Apple ไปแล้วนะครับ เหตุเพราะปล่อยให้เกม Area F2 เนี่ยถูกปล่อยมาใน store ของตัวเองได้ ซึ่งก็เป็นที่ถกเถียงกันใน community ของเกมอย่างหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rainbow Six และก็ Area F2 นั่นเอง ซึ่งทำให้วันนี้นะครับ วันที่ 20 พฤษภาคม ประมาณ 10 โมงครึ่ง ทางเพจหลักของ Area F2 เนี่ยได้ออกมาประกาศข่าวนะครับ ว่าจะขอปิดบริการเกม Area F2 ไปนะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับว่าจะไม่ได้เล่นอีกต่อไปแล้ว คือการเปิดปิดปรับปรุงครั้งนี้นะครับ จะเป็นการปิดปรับปรุงเพื่อแก้ไขระบบในเกม gameplay เพื่อให้มันไม่ซ้ำกับ Ubisoft มากเกินไปนั่นเอง เป็นการแก้ไขตัวเกมครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ จะได้ไม่ได้เกิดเรื่องการฟ้องร้องอะไรกับ Ubisoft อีกสำหรับคนที่เคยเติม Area F2 ไปนะครับ ก็สามารถขอคืนเงินได้เลยทั้งระบบ iOS และก็ Android นั่นเอง ส่วนตัวผมคิดว่าที่เขาอนุญาตให้คืนเงินได้เนี่ย คือเขาจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของเกมนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างไปเลย ซึ่งบางอย่างที่คุณซื้อไปแล้วเนี่ยอาจจะหายไปก็เลยจะมีการให้ refund ได้นั่นเอง สรุปเลยนะครับ เราชาว Area F2 เนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เราทำได้แค่รอนะครับตอนนี้ ช่วงนี้ก็หาเกมอื่นเล่นไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวรับรองว่าตอนเกมกลับมาเปิดเมื่อไหร่เนี่ย รีบเข้าจนให้เซิร์ฟล่มไปเลย <laughs> สำหรับคนที่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ Area F2 นั่นเอง ผมก็จะมีกลุ่มสำหรับคนไทยนะ ไว้พูดคุยกันกับเกมนี้เลยเป็นกลุ่มที่ผมแอดมินอยู่นั่นเอง ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ผมเข้ามาทำข่าวแป๊บเดียว ไปละบาย